ใบใบกบเนี่ยแสดงว่าก็ครบคุณสมบัติทั้งสองข้อ ก็คือคมนาน
ครับ
แล้วก็ลับง่าย
ครับ
อ่าถ้าพูดถึงความนานก้านวาล์วก็ยังที่หนึ่งนะ
สู้ไม่ได้ครับ
สู้ไม่ได้แต่ก็ดีกว่าเหล็กแหนบ
ดีกว่าเหล็กแหนบ
อ่าแต่ถ้าพูดถึงความลับง่าย ก็ง่ายกว่า
ง่ายกว่าก้านวาล์วครับครับ
ก้านวาล์ว
แต่ยากกว่าเหล็กแหนบครับ
อ่า แต่ก็ยังอยู่ตรงกลางเลย
<laughs> ครับ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเพื่อนๆครับ สวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับผมครับ
อ่าเราวันนี้นะครับ แอมโอเค จะมาพูดด้วยเรื่องสาระของมีดกรีดยางนะครับ ว่ามันมีหลายแบบหลายชนิด มีเหล็กนู่นเหล็กนี่อะไรมากมายก่ายกอง เราเพื่อนๆนะครับที่เป็นชาวสวนยางทั้งมือเก่ามือใหม่นะฮะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะเลือกซื้อมีดอย่างไรให้เหมาะสมกับการใช้งานให้เหมาะสมกับต้นยางให้เหมาะสมกับอายุของยางนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติกับพี่นกเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
มีกี่แบบนะฮะมีดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะ
มีดกรีดยางโดยทั่วไปนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองแบบครับ
ครับ ครับ
แบบแรกก็คือมีดเจ๊บงนะครับ
เจ๊บง เจ๊หรือเจ๊หรือไงนะฮะ
เจ๊บงก็คือ เขาเรียกว่าเจ๊บงครับ
เจ๊บงใครฮะ
ที่มาก็ ก็มาจาก เอ่อ เข้าใจว่าคนทางใต้เวลาไปซื้อซื้อมีดนะครับ ก็ซื้อจากเจ๊ที่ชื่อบง
อืม
เจ้าของร้านที่ชื่อบงนะครับ
ครับ
ด้วยความที่ไปซื้อบ่อยๆ เวลาเขาถามว่ามีดที่ไหนก็บอกว่ามีดเจ๊บง เจ๊บงครับ
แสดงว่าเจ๊แกขายคนแรก
ก็น่าจะเป็นคนแรกหรือว่าเป็นมีดที่ขายแล้วมีดคมดีครับ
ทุกวันนี้แกยังอยู่ไหม
โอ้ยไม่อยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่อยู่แล้วครับ
โอเคได้ได้
อีกแบบนึงก็คือมีดแมคโครนะครับก็จะหน้าตาเหมือนกับแมคแบ็คแบ็คโฮนะครับ รถแบ็คโฮนะครับ
อ๋อได้มาจากรถแบ็คโฮ
อ้าวครับ ที่ไปขุดนะครับ
อ๋อ
รถขุด
คือคือบางทีพวกเราก็จะเรียกว่าแมคโครมันเรียกง่ายเนาะแต่จริงๆรถเนี่ยเขาเรียกรถแบ็คโฮ
ครับ รถแบ็คโฮครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับอ่า
ก็ส่วนใหญ่มีดเจ๊บงนะครับ เวลาใช้ก็ใช้กับยาง เอ่อ เปิดกรีดใหม่ๆอ่า
อ่า
แล้วส่วนมีดแมคโครเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้กับต้นยางที่จะโค่นแล้วครับ หรือว่าเขาเรียกว่ายางสอย ก็คือต้องกรีดในที่สูงๆ
อ๋อ
นะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นมีดที่ใช้กันเยอะที่สุดก็คือมีดเจ๊บงครับ
เจ๊บง ผมยังคิดอยู่นะฮะว่าถ้าผมไป
ก็
search Google จะเจอไหมเจ๊บง <laughs> โอเคโอเค
ครับ มีครับ มีครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาครับ อย่างมีดบางคนก็เอามีดแมคโครเนี่ยมาใช้กับยางหน้าอ่อน
ครับ
อ่า ครับ มีด อ่า มีดเจ๊บงก็มีแบ่งอีกสองแบบครับ
ครับ
ก็คือแบ่งแบบมีดทรงธรรมดา อย่างนี้ครับ
อ่านี่ทรงธรรมดา
มีดทรงธรรมดาครับ
ไม่แปลก
ทรงบางๆ อันนี้เขาเรียกว่า
<laughs>
ทรงงูเห่าครับ มันจะคล้ายๆกับงูเห่าแผ่แม่เบี้ย
ถ้าถ้าถ้าเราดูฮะจินตนาการนิดนึงจะเหมือนมันไม่ต้องจินตนาการมากก็เห็นแล้วว่าเหมือนงูเห่าแผ่แม่เบี้ยแต่อะไรเงี้ยไม่เห่านะอันนี้เห่า
อ่า
<laughs> โอเค
ใช่ครับ อ่า ทีนี้ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ
ครับ
อ่า ว่าใครจะชอบแบบ
ก็คือทรงแตกต่างกันอ่าแล้วมีอะไรอีก
ครับ งูเห่าก็จะหนักนิดนึง
อ่า
อ่า ทีนี้พูดถึงเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาทำมีดดีกว่า
อ่ามีดทำจากเหล็กอะไรยังไงบ้าง
อ่า มีตั้งแต่เหล็กแหนบที่เราได้ยินว่าแหนบเนี่ยเอาไปทำเป็นมีดปังตอ
อ่า แหนบนี่คือแหนบแหนบดึงหนวดเด็กหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ครับแหนบรถครับ
อ๋อ แหนบรถก็คือแหนบรถที่ไว้รองนะ
แหนบรถ
โอ้โฮ มัน มันเหนียวนะ
ใช่ครับ
มันแสดงว่ามีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับอา
อ่ามีดแหนบรถ มีดก้านวาล์วนะครับ เอาก้านวาล์วรถยนต์นี่แหละครับ เอามาทำเป็นเป็นมีด แล้วก็มีดใบกบ คือกบที่ใส่ไม้นั่นแหละครับ
เหล็กแหนบนี่คือเขาเอาเหล็กแหนบจริง ๆ เนี่ยมา มาทำเลยใช่ไหม หรือว่าเป็นเหล็กเกรดเดียวกับเหล็กแหนบแล้วมาทำครับ?
สมัยก่อนเนี่ยที่ผมพูดมาไม่ว่าจะก้านวาล์วแหนบใบกบเขาก็ใช้จากวัตถุดิบจริงๆเลยครับ
อ๋อ ก็คือเอาก้านวาล์วจริง ๆ เลย
ครับ
เอามาตีเลย เอามาหลอมมารวมกัน
ครับ
แล้วตีมาเป็นเป็นเออ
เป็นมีด
เป็น เป็นมีดขึ้นมา
ครับ
อ๋อ
นอกจากก้านวาล์วเหล็กแหนบใบกบแล้วหลายอย่างก็ได้มาจะไม่เชื่อตะปูตอกรางรถไฟ
ต้องตะปูตอกรางรถไฟ ตะปูทั่วไปก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับตะปูตอกรางรถไฟอันใหญ่มากฮะ
ครับ อ๋อ
เอามาทำเป็นมีดทั้งหมดทั้งปวงที่เอามานอกจากนี้แล้วยังมีมากกว่านี้อีกครับเลื่อยทองเลื่อยสติน
อา
ที่เราตัดไม้นี่แหละครับ
ครับ
เอามาเป็นทำมาเป็นวัตถุทำมีด
ครับ
ถามว่าทำไมเขาถึงเขาถึงแบบไปสรรหาวัตถุดิบเหล่านี้มาทำครับมีอยู่แค่สองอย่างเองครับคมนานนะ
อา
อ่าแล้วก็ลับง่าย
ลับง่ายและคมนาน ไม่ใช่แบบลับ
ครับ
ๆ กรีดไม่เท่าไร แล้วก็หายคมแล้ว อย่างเงี้ยไม่เอา
ใช่เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็คือว่าเรายึดที่สองหลักนี้ก็คือว่าลับง่ายแล้วก็คมนาน
ไม่ไม่ชอบ ลับง่ายและคมนาน
ครับอ่ะมาดูเริ่มตั้งแต่เหล็กแหนบก่อนเหล็กแหนบเนี่ยถ้าเอามาทำเป็นมีดกรีดยางข้อดีของเขาก็คือว่ามันลับง่ายครับ
อา ลับง่ายนี่เข้าเข้า
อ่า
เข้าตำราแล้วลับง่าย
ลับง่าย ลับง่ายแล้วก็คมไวครับแต่คมอาจจะไม่นานครับเหล็กแหนบเอาไปกรีดต้นยางที่ที่มีเปลือกแข็งๆหรือว่าอายุยางมากๆหรือว่ายางที่หน้าแห้งมันจะทำให้คมมีดหมดเร็วครับเพราะฉะนั้นมีดเหล็กแหนบมันเหมาะกับยางหน้าที่มันอ่อนๆ
อืม
ยางเปิดกรีดใหม่
ครับ
อันเนี้ยใช้เหล็กแหนบเนี่ยมันมันทำงานง่ายกว่า
ครับ
ครับนั่นแหละครับนี่คือข้อดีของเหล็กแหนบ
อะฮะ
อ่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยชอบเหล็กแหนบครับ
เคยชอบ ปัจจุบันไม่ชอบแล้ว
<laughs> อ่าทีนี้มาดูเหล็กก้านวาล์วครับ
อา ครับ
อย่างเหล็กก้านวาล์วเนี่ยมันแทบจะตรงข้ามกับเหล็กแหนบเลยนะครับ
ผมฟังแล้ว โอ้โฮ ก้านวาล์วเนี่ยมันจะต้องทนทาน ทนความร้อน
อ่า ใช่เพราะว่าก้านวาล์วเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความแกร่งใช่ไหมครับ
อืม อา
ความแกร่งความแข็ง
ครับ
เหล็กก้านวาล์วเนี่ยพูดถึงเรื่องของความคมนานเนี่ยคมนานมากคมนานที่สุดเลยครับ
อ๋อ แต่น่าจะ น่าจะ อ ลับยากหรือเปล่า ผมกำลังลุ้นอยู่
รับยากที่สุดครับ
<chuckles> อา
รับยากมากนะครับรับนานมากใช้เวลารับนานมาก
เพราะมันเพราะมัน มันแกร่งมาก
มันแกร่งมาก
มันก็เลยลับยากเข้าไปอีก
ครับ
แต่ถ้าลับแล้วด้วยความแกร่งมันก็ทำให้คมเนี่ยอยู่ได้นาน
คมได้นานกรีดเป็นพันต้นก็ไม่ต้องรับใหม่
อืม เหนื่อยตอนกรีดเท่านั้น เอ๊ย ไม่ใช่เหนื่อยตอนลับ
ตอนรับ
กรีดยาวๆไปเลยสำหรับเหล็ก
แล้วอายุ
ก้านวาล์วอ่า
ครับอายุการใช้งานก็นานครับ
อ๋อ
เพราะว่ากว่าจะหมดแต่ละเล่มนี่ใช้เวลาหลายปีมาก
ครับ
นะฮะ เอ่อก้านวาล์วมีข้อดีอีกอย่างก็คือไม่เป็นสนิมครับ
อ่า
อ่าไม่เป็นสนิม แต่ข้อเสียนิดเดียวก็คือว่าเหล็กก้านวาล์วเนี่ย ไม่เหมาะกับการเอาไปกรีดยางที่มันมีตะปุ่มตะป่ำหรือว่ายางที่เป็นหนังเปลือกหนังคางคก
เออ
เพราะด้วยความที่มันแกร่งอะครับ
ครับ
เวลามันเดือยมันไปชนกับไอ้ปุ่มของต้นยางอะครับ
ครับ
มันจะหักครับ
อะไรหักครับ
เดือยมันหักครับ
เดือยหักนะครับ
เดือยหักครับตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับมันหัก
อ่านี่ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ อาจจะไม่เหมาะกับต้นยางที่อายุยางมาก
ไม่เหมาะกับต้นยางที่อายุมากๆโดยเฉพาะที่เป็นหนังคางคกตะปุ่มตะป่ำเพราะเดือยมันแกร่ง
ๆครับ อ่า ครับ
มันเจอแข็งๆมันก็หักได้
ครับ
อ่าถ้าเหล็กแหนบนี่เห็นไหมมันยืดหยุ่น
ครับ
มันก็ไม่หัก
ใช่
อ่า
อ่ะ ทีนี้มาอีกแบบหนึ่งที่ เขานิยมกันก็คือ มีดใบกบ
อ่าใบกบ
อ่า
ใบกบเนี่ยถ้าเป็นคนรุ่นผมเนี่ยนะฮะอายุยี่สิบต้นๆ <laughs> อายุสี่สิบกว่าเนี่ยเข้าใจแน่นอนใบกบคืออะไรนะฮะก็คือแบบ ถ้าถ้าแบบสมัยก่อนนะจะมีกบใส่ไม้กบเนี่ยมันจะเป็นเป็นไม้นะฮะแล้วก็จะมีตัวเหล็กอ่ะที่เป็นใบมีดอ่ะลิ้นมันเนี่ย
เป็นไม้ ลิ้นมันครับ ครับ
เอาไว้ใส่ใส่ใส่อย่างเงี้ยนะครับอ่าเนี่ยเขาเรียกว่ากบแล้วก็เอาไอ้เหล็กที่เป็นลิ้นมันเนี่ยมามาทำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสมัยก่อน
แต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่อย่างที่พี่นกว่านะครับ
ครับ
ก็เป็นเกรดเดียวกัน
มีดใบกบเนี่ย ถามว่าดียังไงนะครับ มีดใบกบเนี่ยมันเป็นมีดที่แบบถูกสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะชดเชยทั้งสองฝั่งเลย
อ่า
ก็คือลับง่าย
อืม
นะครับ ลับง่ายกว่า ลับง่ายกว่ามีด เอ่อ ก้านวาล์ว
ครับ
แต่ก็ใช้เวลานานกว่าเหล็กแหนบ เวลามันคมแล้วมันก็คมนาน เดือยมันไม่ค่อยหักง่าย
อืม
มันมีความเหนียวอยู่ในนั้นครับ แล้วก็การขึ้นสนิมก็ไม่ค่อยมากด้วย
ผมฟังแล้วมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้งสองอันนะครับ
ใช่ครับ มันผมเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกชอบมีดใบกบ
ใบใบกบเนี่ยแสดงว่าก็ครบคุณสมบัติทั้งสองข้อ ก็คือคมนาน
ครับ
แล้วก็ลับง่าย
ครับ
ครบทั้งสองข้อเลยเขาคมนานเนี่ยนานกว่าก้านวาล์วไหมเพราะว่าก้านวาล์วนี่นานสุด
ครับ โอ้ ไม่ ไม่เท่าครับ สู้ก้านวาล์วไม่ได้
อ่าถ้าพูดถึงความนานก้านวาล์วก็ยังที่หนึ่งนะ
สู้ไม่ได้ครับ
สู้ไม่ได้แต่ก็ดีกว่าเหล็กแหนบ
ดีกว่าเหล็กแหนบ
อ่าแต่ถ้าพูดถึงความลับง่าย ก็ง่ายกว่า
ง่ายกว่าก้านวาล์วครับครับ
ก้านวาล์ว
แต่ยากกว่าเหล็กแหนบครับ
อ่า แต่ก็ยังอยู่ตรงกลางเลย
<laughs> กลางครับ
อ่าก็สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ผลิตนะทั้งสามแบบเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับว่า แต่ละแบบไม่ว่าจะเป็นเหล็กอ่าเหล็กแหนบก้านวาล์วแล้วก็ใบกบมีความแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนต่อไปนะครับกรรมวิธีในการผลิต อ่าของ มีดกรีดยางมันมีอะไรบ้างตีมือไม่ตีมือจะตีมือใครตอนหน้าติดตามชมนะครับ